ชัดๆโอ้โหของกินทั้งนั้น ป้าตาโต ตาโตเลยเนี่ยมีถั่วโจบเนี่ย ตาโตเลย ถั่ว มาม่ากินไหมเคยกินมาม่ายัง
เคยรักษา
หกจุดเก้ามีนะ เนี่ย
กินข้าวเดี๋ยวไม่
เอาวะที่ ไม่มีอยู่อะ นี่ขนมโอ้โหตอนนี้สวรรค์ทั้งนั้น สวรรค์ชัดๆคน
ฝั่งนู้นมีอีกฝั่งนู้นมีอีก
สำหรับเด็ก สำหรับเด็กนักเรียนนี่สวรรค์ทั้งทัดเลยดู
เขาซื้อดีนี่เขาซื้อกันเป็นเป็นมัด
ดูดิ โอ้โห
ฝั่งนู้นมีนี่ฝั่งนู้นมี
นี่ดิเดี๋ยวเดินเข้าไปเดี๋ยว นี่กิน นี่กินอะไรกัน ต้องมีอะไร นี่ขนมปังเรากินไม่ค่อยเท่าไหร่ละมันเป็นมันมันจะสักสาก มันจะไม่เหมือนข้างนอกเรารู้ละไม่เอา นี่แต่พวกแบบนี้สินี่เห็นไหม สามจุดห้าป๊อกกี้แบบนี้ โอ้โห ป๊าดโธ่ นี่นี่แล้วพวกนี้สุดได้เขากินแบบนี้กันนี่ เยลลี่ เยลลี่ขายดีมาสังเกตนะคนกินเยลลี่หมด แล้วก็ไม่ค่อยเอาอะไรละ